ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส อย่าบวชมาหาอยู่หากิน อยู่สบายในเพศของพระเหลือง ในกลุ่มของผู้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ต้องออกมาจาบจ้วงแบบนี้ อันนี้มันเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน หมามันยังรักเจ้าของมันนะลูกนะ มันยังปกป้องเจ้าของมัน เมื่อมีภัยเกิดขึ้น พระกลุ่มนี้อุบาสกอุบาสิกากลุ่มนี้ถ้าพูดอย่างนี้เลวกว่าสัตว์เดรัจฉานกลุ่มนั้น มันบางทีมันก็กระเทือนใจเรานะ ถ้าทำไม่ได้พูดทำไม เห็นไหมล่ะ มันบาปหนักที่หากันใช่เหรอ กินข้าว ตลอดเวลาเฉยๆใช้เงินใช้ทองเฉยๆมันบาปหนักทางกันขนาดนั้นเฉยเหรอ นี่แหละประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หมาอเวจีนรกเปิดคอยรับพวกนี้อยู่เนี่ย พวกเธอไม่พูด ทำไม่ได้ มันก็ยังเบาบางกว่านี้อยู่นะอันนี้พูดให้มันเลย เห็นไหมล่ะไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานมันยังรักเจ้าของนะลูกนะ อันนี้อยู่ดีกินดีเขากราบเขาไหว้ เขาเถิดเขาทูลทุกสิ่งทุกอย่าง ในปัจจัยสี่ กลับก้าวร้าวประมาทศาสดาตัวเองมันถูกต้องเหรอ ได้ฟังแล้วเราก็กระเทือนใจนะลูกนะ อ๋อนี่กึ่งพุทธกาลเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ไปว่าท่านนะท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านวางได้หมดแล้ว ท่านกินข้าวตลอดเวลาท่านก็ไม่ยึดไม่ถือเห็นมันแหละมาชัดเรานั่น ท่านจะจับเงินจับทองท่านก็ไม่ยึดไม่ถือ ท่านจะร้องรำทำเพลงกระโดดเล่นท่านก็ไม่ยึดไม่ถือ ท่านวางหมดแล้วท่านเป็นธรรมชาติแล้ว อย่างนั้นมาบวชไหนมันอะไรถ้าเป็นธรรมชาตินะ ถ้าวางได้แล้ว ก็อยู่กับลูกกับเมียอยู่ทั้งโลกที่ อย่างนั้นก็แก้ผ้าทงที่ ไปกินเศษอาหารในถังขยะถ้าวางได้นั่น หรือยังไง นี่พวกทำลายศาสนามันมีเยอะลูกนั่น กำลังที่พ่อเล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่น ในของพระราชาพระองค์หนึ่งนั่นแหละ ถ้าจะพูดถึงก็อยู่แถวแถวนี้แหละแถวแคชเมียร์แถวกรีกนี่แหละ สมัยนั้นเจริญนะ สมัยนั้น แถวพระพุทธรูปบีบียันหรืออะไรเท่านั้นบาบียันนั่นนะ ที่เขาไปทำลายนั่น นั่นเห็นไหมนั่นอยู่แถวกรีกนะลูกนั่น สมัยก่อนนี่แถวนั้นอุ้ยนั่นพุทธศาสนาเจริญนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชต่อต่อกันมา ที่ยุคเจริญอีกก็เป็นยุค ที่ทำพุทธรูปนั้นเป็นยุคกึ่งมาแล้วนะ ถ้าศึกษาดูนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่จะอยู่ในสมัยพระนาคเสนเถระ ในสมัยแคชเมียร์ในสมัย กรีกในสมัยนั้นเนี่ย โหมันจะธรรมดานะลูกนั่นเจริญรุ่งเรืองมากนะ ในว่าพระเหลืองเต็มหมด แต่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบขนาดไหนเราก็ไม่ทราบ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายไหมล่ะ แต่เป็นเพียงตำราที่พูดมาอย่างนั้นนะเราก็เลยฟังไอ้เราก็ศึกษาดูเราก็ฟังหูไว้หูนะ ที่เราไปเชื่อเลยมันก็เป็นเพียงตำรานี่ไปค้านเลยก็เป็นตำรานี่ ก็ฟังศึกษาดูแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพื่อเสริมสติกำลังปัญญาของตัวเองนั่นแหละ ว่าในสมัยก่อนเป็นยังไง เหมือนอยู่ที่บ้านนี่ ยายนั้นพูดให้ฟังเราก็ดูอยู่นะเราเป็นเด็ก ไปดูของพ่อกับแม่แก แบบเดียวกันนี่แหละ กับผู้พันที่มาเมื่อวานนี้ แบบเดียวกันเลยนะ สีเดียวกันเลยเราเป็นเด็ก นั่นแหละเอามาให้เราก็ไม่รู้จักเรื่องของพวกนี้แต่เราจำได้ ไปทุบธาตุมันเก่า ก็ไม่รู้เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องอะไรนะ ครูบาอาจารย์ก็ไม่สอน ก็ไปหาเทศผาเบียดไปหาเทศแหล่หาอยู่หากินไป ก็แกไปวัดไปวาธรรมดาก็ไปปฏิบัติธรรมก็ไปนินทากัน เว้าพื้นกันอยู่นี่แหละ ลูกเขยสูเป็นยังไงลูกเขยเจ้าเป็นยังไงลูกเขย ลูกไผ่เจ้าเป็นยังไงอยู่นั่นแหละไปถือศีลแปด แกก็เลยตาย เรื่องของเรื่องมัน พุทธเจ้าพูดให้ฟัง มัคคนายกพูดให้ฟังเรื่องไง ตายไปต้มตั้ง30 ปีนะ อันนี้ ธาตุที่ก็สมัยก่อนนี่จะเอาหินเอาอิฐทำกันเองให้มันขึ้นนะ มันก็เลยพังลง พังลงก็เลยไปทุบ พอไปทุบแล้วมันอยู่ใน ขวดแก้ว ขวดแก้วสมัยก่อนนี่ เขาจะเอาเป็นขวดแก้วนี่เป็น ขวดแก้วขวดโหลนั่น มันสมัยก่อนเขาดองกระเทียม ใช่ไหมล่ะเป็นขวดแก้วนั่นฝาพลาสติกนั่นฝาสีแดงๆเรายังจำได้จนถึงปัจจุบันนี้ แล้วใครบ้านไหนได้กินดองกระเทียมนี่บ้านนั้นมีเงินนะ พี่สาวเรามาจากกรุงเทพ ครั้งแรกเราเป็นเด็กอยู่เราได้กินดองกระเทียมโอ้ยแซ่บว่าท่าน จำน้ำแล้วจำน้ำอีกแซ่บหลาย แท่งน้ำไป <laughs> นั่นแหละก็กระดูกใส่นั้น อีกส่วนหนึ่งมันเป็นพระธาตุหมดเลย เป็นไปได้ไหมว่า ธรรมชาติเหมือนกับกระดูกไดโนเสาร์อย่างนี้ นี่ลองพิจารณาดูนะลูกนะ ธรรมชาติเหมือนกระดูกไดโนเสาร์อย่างนี้ มันนานไปมันก็เลยเป็นหินเป็นอะไรไป เปลี่ยนไปได้ไหม นั่นแหละ เราต้องเข้าใจเรื่องธรรมชาติด้วย ร่างกายของมนุษย์นี่มันแตกต่างกันนะลูกบางคนนี่ก็เหมือนคนนั้นน่ะ เวลาตายแล้วแกไม่เน่าเลยนะ เพราะว่าน้ำส่วนน้ำในกายของแกมันคงจะไม่มากนะ เหี่ยวไปเฉยๆเนี่ย ไม่มีได้ ไอ้เน่าไม่มีอะไรลูกนะเหี่ยวไปเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวไปเฉยๆนี่แหละ ชื่ออะไรแล้วแกอยู่บ้านชื่อยายอะไรแล้วลืมแล้ว แกไม่ได้เน่านะเพราะสมัยก่อนไม่มีการฉีดยานะลูกนะแกจะเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้าเหี่ยวไปเลยนั่นแหละ และแข็งไปเลยนั่นแหละทำนองนั่นแหละ ร่างกายคนนี่แตกต่างกันนะลูกนะอย่างนั้นตัวกระดูกนี้หลายสิบปีให้หลังเป็นไปได้ไหมว่า ธรรมชาติจะสามารถกลืนกัน ก็เหมือนกระดูกไดโนเสาร์ หรือกระดูกที่ฝังอยู่ในดินนานๆสิ่งของที่ฝังดินอยู่ในนานต้นไม้ที่ฝังดินอยู่ในนานกลายเป็นหิน เป็นไปได้หรือไม่ นั่นแหละ งูใหญ่ตายกลายเป็นหิน นั่น เป็นไปได้หรือไม่ นี่เราพิจารณาแต่ตองดูนะลูกนะ อย่างไงก็เลยได้ทำได้มาเมื่อวานนี้แหละก็เลยให้พวกนี้ดูอยู่ เป็นของธรรมชาติธรรมดาของมันเราไม่ไปอันนั้นเหมือนตั้งแต่ก่อนนะ เราเป็นเฉยๆแล้ว เราเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ดีกว่านั่นพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ทางเดินที่ถูกต้องดีงามในการที่จะหลุดที่จะพ้นก็คือมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ เรายกตำราตัวนี้ดีกว่า การทำสังคายนาแต่ละครั้ง ท่านให้เอาพระอรหันต์ล้วน ถ้าช่วงไหนทำสังคายนาแล้วปั๊บ ไม่ใช่พระอรหันต์เป็นเกจิอาจารย์เฉยๆท่านก็ไม่ยอมรับเหมือนในสมัย ที่ทำอยู่ที่ แคชเมียร์ สมัยหลังของกลุ่มของพระเจ้า ของพระนาคเสนเถระ หลังพระนาคเสนเถระ ทำอยู่ที่แคชเมียร์ รวมกลุ่มกันทำสังคายนาที่ทำอะไรหรอที่ริมแม่น้ำที่แคชเมียร์ หลวงปู่ศึกษาดูนะ ก็เลยทราบว่า สิ่งที่ถูกต้องดีงาม จะต้องจิตอรหันต์เท่านั้น เห็นไหมล่ะการทำสังคายนาเราก็ยกตั้งแต่เริ่มต้นเลยพระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นผู้ริเริ่ม เป็นประธานสงฆ์ในการทำสังคายนา สะอาดสะอ้านที่สุด เห็นไหมล่ะ เล็กๆน้อยๆห้ามให้ตกหล่น เดี๋ยวศาสนาอื่นศาสดาอื่นเขาจะตำหนิเราว่า ศาสดาตายจากไปหลักธรรมหลักวินัยจางหายมันควันบุหรี่ ความคิดนึกตึกตองของพระอริยบุคคลที่เป็นพระอรหันต์นี่จะละเอียดนะลูกนะสะอาดสะอ้านเป็นไปไม่ได้ว่า พระที่จับเงินจับทองอยู่กินข้าวตลอดเวลาอยู่ เล่นหัวอยู่เป็นปกติ เล่นบั้งไฟอยู่เตะเหล่เตะเสียงอยู่ จะเป็นพระอรหันต์ได้ไม่มีทาง แต่ที่ประมาทหลักธรรมหลักวินัยก็คือประมาทพระพุทธเจ้าถ้าลงนรกถูกต้อง